สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม SatUpdate ของเราในวันนี้มี สอง ช่องเด่นแนวพื้นบ้านใกล้ตัว ที่ตอนนี้หาชมได้ยากมากแล้วนะคะ เริ่มต้นที่ช่องแรก ดี ดี ที วี หรือที่รู้จักกันดีในนามช่อง Top ที วี กล่อง PSI กดเลข หนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะ ที่รวบรวมเอาเพลงดังหมอลำคณะต่างๆ ให้ได้ชมกันแบบเต็มอิ่ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในทุกช่วงเวลาที่คุณต้องการค่ะ
แฟนเขานั่นคือเป้าหมายที่เล็งไว้ในใจทุกวันแอบคิดว่าเป็นแฟนเราใจเอ้ยมัวเมาเก็บเจ้าไปนอนฝัน
เรียกว่าเอาใจเพื่อนๆ พี่น้องชาวอีสานสุดๆ รวมถึงผู้หลงไหลคลั่งไคล้เสน่ห์หมอลำแบบจัดเต็มมากๆ กับช่อง Top ที วี กดเลข หนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะ แต่นอกจากศิลปะทางภาคอีสานแล้วนะคะ ยังมีช่อง นาซ่า ที วี Smart Movie and Music ที่เอาใจผู้ชมทุกภาค ด้วยศิลปะพื้นบ้านประจำถิ่น กดเลข หนึ่งสี่เจ็ด ได้เลยค่ะคุณจะพบกับสาระความบันเทิงแบบครบครัน ทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรม เอกลักษณ์ของไทย ที่เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของทุกภาค ทั้งเหนือ ใต้ ออก ตก กลาง และอีสาน เริ่มเปิดเวทีตั้งแต่เช้าตรู่ด้วยหมอลำสุขสุดม่วน เวลา หกนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา ตามต่อด้วยลิเกดังสุขงดงาม เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิการ่าเริงต่อด้วยหนังตะลุงสุดร่อย เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา บอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ควรพลาดทั้งสองช่องที่จะทำให้คุณหวนคิดถึงเสน่ห์เมืองไทยเราค่ะ ช่อง Top ที วี กดเลข หนึ่งสี่ศูนย์ ช่อง นาซ่า ที วี Smart Movie and Music กดเลข หนึ่งสี่เจ็ด ในกล่อง PSI รับชมได้แล้ววันนี้ค่ะ